มานองมะแนงนงลามโนลาทอดไข่ ทอดกะทอดบ่ได้ย้อนไฟไหม้น้ำมันหมู <laughs> น้าหนวดชิมาลำเรื่องต่อกรตีมานี่ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งสปป.ลาวเด้อ เมื่อนี่หน้านอยไอ้หน้าหน่อยว่าหน้านวล <laughs> หน้าหนวดสิมาเอ็ดอย่างจ๊ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ นะครับ Mulberry เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่ สวนหม่อน เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ น้าหนวดจะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง หม่อนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อว่าดกรสชาติอร่อย กรอบเปลือกหนาไม่เละง่ายเขามีนามว่า พิงค์มัลเบอรี่เอ้ย <laughs> พิงค์อิตาลีมัลเบอรี่เออ นะฮะนี่คือหม่อนสายพันธุ์ชมพูอิตาลีนะครับ ดูดิดก ดกมากเลยฮะน้าหนวดจับใบไว้นะพอจับพอน้าหนวดวางปุ๊บแบบ ตกลงไปเลยเออดกอหลี นี่หลายขนาด ตกดกทุกกิ่งเลยนะครับ มาดูทางพี่บ้างทางพี่ โอ้ย บอสดกแท้ นี่เห็นไหมฮะ นี่ยังไม่ สุกนะครับยังไม่สุก นะครับที่ยังไม่สุกย้อนว่า ก็รอประมาณอีกสัก สองวันนะฮะก็จะสุกแล้วเพราะว่าวันนี้ก็อังคารแล้วนะฮะ <laughs> นี่เห็นไหมกำลังจะเข้าสีชมพู แต่สังเกตได้เลยนะฮะว่าจะมีรอยนกจิก นกชอบกินมากเลย เอ้านกจิกก็สิเป็นยัง นี่ก็นกจิกนี่ไหม นกจิกก็บอเป็นยัง ได้นกก็คือการแล้ว นกได้กินก็ดีแล้วนกอิ่มท้องเราอิ่มใจ อ่าก็สบายกันทั้งสองฝ่ายได้ยินเสียงนกอยู่ครับลองจิ๊ดจ้าจิ๊ดจ้าจิ๊ดจ้า ตอนเข้ารายการแรกๆปุ๊บเนี่ยพอเราถ่ายคลิปปุ๊บเนี่ยนก ก่อนที่จะเราจะถ่ายคลิปนกเสียงนกจะเยอะมากนะเจ้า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 นะครับ พอได้ยินนะหนวดถ่ายคลิปปุ๊บเนี่ยนกเขาจะค่อยๆเงียบลงเขาเขาก็จะคุยกันว่า เงียบแน่เงียบแน่ น้าหนวดเล่าสิถ่ายคลิปได้เออ ความคืออย่างนี้ฮะนกอยู่พี่นะ ฮะเนี่ยอืม อย่างน้อคนปลูกบ่ได้กินคนกิน บ่ต้องปลูก คนปลูกกากหน้าตาดี มั่งมีเงินทองร่ำรวยหลายหลาย <laughs> ปลูกปลูกหมวยนกกินเออนี่ดูตรงนี้ ทางนั้นพอแล้วทีนี้มาทางนี้บ้าง นี่คือหม่อนชมพูอิตาลีนะครับ หม่อนสายพันธุ์นี้ปลูกติดบ้านติดเรือนเอาไว้ได้เลย ลูกเด็กเล็กแดงนะสตรีมีครรภ์ ผู้เฒ่าผู้แก่คนชลงคนชรากินได้ครับ กินได้ฮะกินได้ทุกเพศทุกวัย นะครับ เด็กน้อยเป็นตาลกระโมยเป็น เอียงก็ตามแต่กินได้เบิด นะฮะ นี่ ชมพูอิตาลีนะครับวันนี้ พามาเพื่อนๆมาดูหน่อยนะดูที่ความดกนะครับคือที่ผมต้องมาถ่ายช่วงหลายหลายหลายช็อตที่เพื่อนๆได้เห็นนะหม่อนผมเนี่ยส่วนมากก็จะได้เห็นตอนที่หม่อนเราเขียวๆหรือว่าแดงๆแบบเนี้ย นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือเดี๋ยว นะฮะนกก็จะมากินตามหน้าที่ของเขา เนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราถ่ายเราก็ต้องได้ถ่ายแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย ดกมากนะครับดูดิ แล้วผลใหญ่นะชมพูอิตาลีเนี่ยไม่ใช่หม่อนผลเล็กนะครับ เป็นหม่อนที่ผลใหญ่ ผลดกออกลูกเยอะออกตลอดคือ ปล่อยให้ออกเองตามธรรมชาติได้เลยดูนี่ดูขนาดผลนะนี่ขนาดว่ายังอ่อนๆอยู่นะ เห็นไหมดูลักษณะดินะครับ ยังกับ ดำออสตุรกียักษ์ตุ๊กตาเลยอ่ะดูทางโน้นนะดูดูดกโอ้ยดกอีพ่ออีแม่เอ้ย ดกแท้ดกแท้ดกคักดกแหน่ เนี่ย ให้ดูกันเลยนะ ออกผลดก ใครที่จะปลูกหม่อนนะ หม่อนสายพันธุ์นี้รสชาติกรอบอร่อยอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับไม่เละง่ายนะครับ เปลือกหนา นะครับ เป็นหม่อนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ ถ้าเราปลูกไว้เพื่อทำผลผลิตเนี่ย ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน นี่ไม่ได้แกล้งย้อนยอเอาท่านเบิ่งเอาเองแล้วกันเอามาให้เบิ่งถึงสวนแล้ว เอ้ยเอาให้เบิ่งสดๆจากสวนถึงบ้านแล้วตอนนี้ดูนะครับเนี่ยดูดูภาพไกลๆเลยนะที่เขียวๆเป็นจุ่มๆนะนั่นคือผลเขาทั้งหมดเลย เนี่ย เห็นไหมฮะ เป็นหม่อนที่ดกมาก เดี๋ยวมาดูทางนี้บ้าง นี่ โอ้โห ดกดกดกจริงๆดกทุกต้นนะครับดกทุกต้น นี่ดูต้นนี้บ้าง ดู ดูครับดู ดูซะ ดูซะมานองแนงน้องลามโนลาทอดไข่ ดกกระเดียกระดอนะฮะ เนี่ย เอากิ่งนี้ นี่ นางแตงอ่อนเอาไปกินแล้วเนี่ย ไม่ใช่แตงอ่อนเนี่ยดอกแตงดอกแตงนกกรงดอกแตงกันฮะ เขาเอิ้นนกกรงนกพวกนกประหลอดนะเขาจะชอบกินมากกับหม่อน นะครับ เนี่ย คือพอออกผลมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้นะฮะเขาก็จะรู้ นี่เห็นไหมฮะ ห้อยมาระยงระยางเนี่ยผลหมดเลยนะครับ ถ่ายดูกันชัดๆวันนี้วันพระนะครับวันนี้วันพระวันนี้ วันนี้ทำงานค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ ไม่ค่อยได้สัมผัสกับพื้นผิวดินเท่าไหร่ ดูครับดู โอ้โหดกจริงๆเลยอ่ะ เออ เนี่ยใครที่ปลูกชมพูอิตาลีไว้แล้วตอนนี้นะครับปลูกไว้เนี่ยคุณปลูกไว้เลยต้นโตขึ้นขึ้นมาพอถึงเวลาเขาเขาติดผลของเขาเองโดยอัตโนมัติเลยคือชมพูอิตาลีเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างนึงก็คือถ้าพอถึงเวลาของเขาเนี่ย ต่อให้เราไม่บังคับไม่ทำอะไรเขานะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะออกผลของเขาเองเลย นะครับ พอต้นเขาเริ่มโตเขาเริ่มได้อายุเนี่ยเขาจะออกผลเขาเองแล้วออกผลเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ค่อนข้างสิออกผลเนี่ยดกมาก ดกทุกตาเดี๋ยวผมให้ดูต้นต้นที่เพิ่งเพิ่งแตกแตกตาใหม่นะฮะ ต้นนี้เนี่ยเพิ่งแตกใหม่ออกมาดู เนี่ยคุณดูเอาแล้วกัน เห็นไหมฮะ อ่ะห่างๆนิดนึง เนี่ย ที่เห็นนี่คือผลทั้งนั้นเลยนะครับออกมาจากใบเนี่ยผลจะมากกว่าใบ เนี่ย ดูกันแบบชัดๆเลย อย่างเนี้ยดก อ่านี่ดู ป๊าด จำชื่อนี้ไว้เลยนะฮะจำขึ้นใจเลย นะครับเป็นหม่อนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ คือบางทีผมพยายามแนะนำนะฮะหลายๆท่านนะถ้าปลูกเนี่ยนะครับ มีติดสวนไว้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับหม่อนสายพันธุ์ ชมพูอิตาลี นะครับชมพูอิตาลีเนี่ยเวลาผลเขาสุกเนี่ย นะครับเขาจะออกสีม่วงดำนะฮะม่วงดำ ก็คือม่วงจนดำเลยออกดำเข้มๆนะฮะ แบบนั้นเนี่ยจะหวานอร่อยมากนะครับแต่ถ้าเขายังสุกไม่จัดเนี่ย เขาก็จะเป็นมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือเขาจะเป็นมีผลลักษณะผลที่ที่เป็นสีชมพูอย่างที่เพื่อนๆเห็นตะกี้ เนี่ยสีชมพูแบบเนี้ย เนี่ย ก็จะออกชมพูชมพูนะฮะ พิงพิงนะครับสีเขาจะหวานแหวว นะครับเป็นสีของ อ่าอะไรแบ็คพิง <laughs> How how you like that How you like that ชาดาดาชาชาดาดา เห็นลูกร้องอยู่นะแบ็คพิง แบ็คพิงค์นี่ต้องน้องลิซ่านะฮะรู้จักว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยนี่ดูสิครับ อ่ะย้อนกลับมาแล้วจะได้ล่ำลากันไป นะครับเอาเป็นว่าวันนี้พามาดูความดกดกที่แบบว่าดกเหมือนเมืองนอกเลยดูดิเนี่ยหม่อนเมืองนอกก็จะย้อยๆแบบเนี้ย ค่อยๆแบบที่ท่านเห็นเนี่ย แบบนี้เลยนะฮะ ลักษณะของหม่อนเมืองหม่อนเมืองนอกก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยเหมือนตอนที่น้าหนวดอยู่ฝรั่งเศสตอนนั้นนะฮะ เหนื่อยดิเหนื่อยกับไทยเมืองนอกดิ <laughs> เอาเอาล่ะขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการน้าหนวดนะครับวันนี้พามาชมเฉยๆอย่าลืมนะครับหาติดบ้านติดเรือนเอาไว้ปลูกสายพันธุ์นี้ไม่มีผิดหวังนี่คือชมพูอิตาลีนะครับก่อนจากการฝากช่องสักหน่อยหนึ่งช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนอย่าลืมนะครับ ติดตามช่องพี่ต้อมไว้เลยนะฮะคลิปสนุกสนานคลิปมีสาระคลิปบันเทิงต้องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนพี่ต้อมบอกว่าปลูกผักไม่มีวันติดโควิดเพราะอะไรเพราะว่าเราปลูกแต่ผักไม่ออกไปไหน <laughs> ปลูกหม่อนปลอดโควิดเพราะอะไรเพราะปลูกแต่หม่อนไม่ยอมออกไปไหนนะอย่าลืมนะครับช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนอีกช่องหนึ่งช่องนนวดนะครับ กับเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นนวดลาไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ